เปิดโปรแกรมแข่งวอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่น สัปดาห์ที่ สาม ไฮไลท์หัตถยา ปะทะ อัจฉราพร เปิดโปรแกรมแข่งวอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่น สัปดาห์ที่ สาม ไฮไลท์แมตช์ไทยดาบี้หัตถยา ปะทะ อัจฉราพร วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม หกสิบเจ็ด ก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง เอส วี ลีกญี่ปุ่น สัปดาห์ที่ สาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ โดยมีนักวอลเลย์บอลหญิงไทยเล่นอยู่ในลีกนี้ เจ็ด คน ดังนี้ หนึ่ง อัจฉราพรคงยศ เอ็น อี ซี Red Rocket สอง หัตถยาบำรุงสุข ควินซี่คาริยา สาม ชัชชุออนโมกศรี วิกโตรนะฮิเมจิ สี่ ดลพรสินโพ อารันแมยามากาตะ ห้า กุมกรีนวิง วิมลรัตนพันธ์ หก ณัฐนิชาใจแสน พี เอฟ ยู Blue Cat เจ็ด ทัดดาวนึกแจ้ง พี เอฟ ยู Blue Cat ไฮไลท์สัปดาห์นี้อยู่ที่การพบกันของสองนักวอลเลย์บอลหญิงไทย โดยควินซี่คาริยาทีมของหัตถยาบำรุงสุขจะเปิดบ้านรับมือ เอ็น อี ซี Red Rocket ที่นำมาโดยอัจฉราพรคงยศ โดยมีโปรแกรมแข่งขันในสัปดาห์ที่ สาม ดังนี้ วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ด ศูนย์นาฬิกาเดนโซแอริบิสพบ พี เอฟ ยู Blue Cat เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาโอกายามาซีกันพบคุโรเบะอควาแฟร์ เวลา สิบสอง นาฬิกากุมะกรีนวิงพบอาเงอเมดิก เวลา สิบสอง นาฬิกาโตโยต้าออโต้บดีควินซี่พบ เอ็น อี ซี Red Rocket เวลา สิบสอง นาฬิกาโทเรแอโร่พบอารันแม เวลา สิบหก นาฬิกา เจ ที มาเวลัสพบฮิซามิสึสปริง วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาเดนโซแอริบิสพบ พี เอฟ ยู Blue Cat เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาโตโยต้าออโต้บดีควินซี่พบ เอ็น อี ซี Red Rocket เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาโอกายามาซีกันพบคุโรเบะอควาแฟร์ เวลา สิบสอง นาฬิกากุมะกรีนวิงพบอาเงอเมดิก เวลา สิบสอง นาฬิกาโทเรแอโร่พบอารันแม เวลา สิบหก นาฬิกา เจ ที มาเวลัสพบฮิซามิสึสปริง